ก็คืองานนี้นะคะเป็นงาน MCAS MCAS เนี่ยก็คือเป็นจัดงานเกี่ยวกับproduct ความงาม แล้วก็จะมาดูกันว่ากังนัมคลินิกเนี่ยซื้อจริงหรือว่าแอบอ้าง ก็จะมีแต่ Ultraformer MPT เนาะของกังนัมคลินิกลงไปทั้งหมด
ใหม่ล่าสุด
15 เครื่องนะคะ ตอนนี้ทั่วประเทศไทย
ไม่ใช่ว่าคลินิกไหนอยากซื้อก็จะซื้อได้นะคะ มีทุนระดับพี่ลิซ่าค่ะถึงก็ซื้อได้
มันไม่ต้องมีทุนแล้วพี่ลิซ่า2.5 ล้านประมาณเนี้ยค่ะ
เครื่องนี้กี่ล้าน
เท่าไหร่อะ3 ล้านบาท แค่พ่นลมเย็นอย่างเดียว500,000กว่าบาทเธอคิดดู เป็นของไดจูรันนะคะ ก็คือเป็น product ที่ขายดีมาก ๆ กังนัมคลินิกก็จะต้องเปิดเป็น Special Order มา ก็คือไม่รวมกับสต็อกเมืองไทยล็อตประมาณ 2,000 กล่องอะตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะบูธของ Pico เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสเครื่องเก๊เครื่องปลอมเครื่องของจีน
นะไม่เก๊แต่ราคาเหมือนเก๊
ใช่แล้วค่ะเหมือนเก๊
เครื่องละเท่าไหร่ครับพี่
13 ล้าน
ตอนเนี้ย 13 ล้านค่ะ
ตอนนี้กังนัมคลินิกสั่งไปทั้งหมด 10 เครื่องแล้ว
ที่จริงมาที่เขาบอกกังนัมคลินิกอะใช้เครื่องเก๊ไม่ใช่เครื่องจากบริษัทเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนักสื่อข่าวสาว หลังจากที่ฉันได้รับแจ้งว่าคลินิกดังชื่อย่อตัว G ที่มีสาขาเยอะๆ ได้ใช้เครื่อง Pico ปลอม Pico เก๋ในราคาแค่ 999 บาท วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันค่ะ ว่าคลินิกนี้ใช้เครื่องเก๋จริงไหมคะ จริงไหมคะ จริงไหมคะ จริง
ไม่จริงนะคะทุกคน เป็นข่าวปลอม วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาในงานนะคะ MCAS นะเพื่อมาพิสูจน์เราก็มาดูกันเลยว่า เรากังนัมคลินิกเนี่ยได้ซื้อเครื่องจริงหรือว่าเครื่องปลอมของจีนนะคะ
หลังจากที่เราเนี่ยได้รับข่าวได้รับแจ้งเนี่ยมาบ่อยมากได้รับแจ้งอยู่ตลอดคลินิกชื่อดังชื่อเนี้ยมันจริงไหมครับพี่มันปลอมหรือเปล่าช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมวันนี้ก็เลยจะพามาเช็คที่งานกันเลยเดี๋ยว้
ได
งานนี้เป็นงานอะไรคุณหมอช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ ค่ะก็คืองานนี้นะคะเป็นงาน MCAS MCAS เนี่ยก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆของเอเชียอะไรอย่างเงี้ยที่จัดงานเกี่ยวกับproduct ความงาม แล้วก็มีการเรียนการสอนหมอความงามก็จะมาทั่วเอเชียเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเมืองไทย อินโด ญี่ปุ่นฮ่องกงจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแล้วก็ที่เราจะพิสูจน์กันเนี่ยเพราะว่ารอบๆงานเนี่ยจะมีแบบบูธต่างๆ ซึ่งบูธอ่ะจะมีบูธเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ก็จะมาดูกันว่ากังนัมคลินิกเนี่ยได้ซื้อเครื่องมือแพทย์จากที่นี่จริงๆไหมเพราะว่าเราก็จะพาไปบูธ Pico เลยจริงๆว่าเราซื้อจริงหรือว่าแอบอ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะมาพิสูจน์เรื่องนี้กัน
เรื่อง Pico ละหนึ่งแล้วก็มี่
ใช
พวก ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในคลินิกด้วย
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาเดินดูพร้อมๆกันว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่มาจัดออกบูธในงานนี้กันนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราได้ซื้อของแท้ทุกอย่างหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าบางอันอ่ะมันไม่มี <laughs> คือมันไม่ได้มาในงานนี้
ใช่ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว่ตามคุณหมอไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ใช ได้เลยค่ะ
แฉไหมครับวันนี้แฉเลยไหมคลินิก
วันนี้แฉแต่เช้าแน่นอนค่ะทุกคน โอเคได้ค่ะเดี๋ยวตามคุณหมอไปเลยค่ะ
ก็มีแขกรับเชิญเพิ่มวันนี้
ใช่อ่ะไหนลองแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะหมอปริมนะคะเป็นหมอประจำของที่กังนัมคลินิกค่ะได้โควต้า
วันนี้หมอปริมมาทำอะไร
ใช่ค่ะก็คือได้โควต้ามาเรียนในงาน MCAS นะคะจาก ที่พี่ลิซ่าซื้อ Pico ของแท้แน่นอนนะคะ
ใช
<laughs> หมอก็ได้โควต้ามาเรียนในงานค่ะ
่ เป็นโควต้าของ Picoway
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็ เข้ามาในแบบ Picoway เชิญเข้ามาเดินดูบูธ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอพาเดินชมหน่อยได้ไหมคะว่างานเป็นยังไงอะไรยังไง
มา ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะคือจริงๆอะหลักๆอะในงานนี้หลักๆอะคือเขาจัดมาเพื่อเรียนหนังสือเนาะซึ่งน้องปริมก็คือเข้ามาเรียนแต่เช้าแล้วเมื่อเช้าน้องปริมเรียนอะไรบ้าง
ใช่ ค่ะในงานก็จะมี ห้องเรียนเนี่ยจะมีแบ่งเป็น4ห้องค่ะโดยจะมีเกี่ยวกับเรื่องการฉีด filler แล้วก็การฉีด botox แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง Pico ค่ะแล้วก็มีเรื่องศัลยกรรมด้วยค่ะก็คือมีห้องหลากหลายให้เราเลือกเข้าค่ะ
มันเป็นการประชุมระดับเอเชียเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเมืองไทยเราอ่ะดังทั้งเกี่ยวกับ
ใช่
skin ดังทั้ง filler ต่างๆแล้วก็ดังทั้งศัลยกรรมทำนมทำหน้าเนาะเขาก็เลยเลือกประเทศไทยเราอ่ะเป็นที่จัดงานนี้ค่ะ
ใช่
มาเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
คนแบบทั่วทั้งโลกเหมือนหมออยู่ที่นี่หมอทั้งโลก
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดต้องบอกอย่างหนึ่งว่า MCAS อะมันจะมี อย่างปีที่แล้วที่หมอรู้จักเนาะก็จะมีไต้หวันมีเมืองไทยแล้วก็มีฝรั่งเศส product ของที่มาที่เนี้ยค่ะมันก็จะมี product ค่อนข้างหลากหลายเนาะแล้วก็จะมีใน product เนี้ยแบบ international แล้วก็รวมถึงแบบว่าบริษัทหลายๆบริษัทอาจจะเป็นบริษัทเล็กๆที่เพิ่งเปิด product เกี่ยวกับการแพทย์ของความงามใหม่ๆเขาก็จะมาจัดบูธที่นี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะเป็นบริษัท Classis ค่ะเครื่องที่กังนัมคลินิกซื้อเราจะเป็น Ultraformer MP3 เนาะแล้วก็จะมี Ultraformer 3 ด้วยแต่ว่าในจุดที่อยู่ตรงนี้ก็คือไม่ได้มี Ultraformer 3 มาจัดโชว์ก็จะมีแต่ Ultraformer MP3 เนาะของกังนัมคลินิกลงไปทั้งหมด15
ใหม่ล่าสุด
เครื่องนะคะตอนนี้ทั่วประเทศไทย
ก็คือเป็นเครื่องใหม่สุดตอนนี้ค่ะไม่ใช่ว่าคลินิกไหนอยากซื้อก็จะซื้อได้นะคะก็ต้องแบบมีทุนระดับพี่ลิซ่าค่ะระดับพี่ลิซ่าค่ะระดับพี่ลิซ่าค่ะ
ไม่ต้องมีทุนแล้วพี่ลิซ่า
ใช่ค่ะ
ประมาณ2.5 ล้านประมาณนี้ค่ะ2.5 ล้าน
ใช่เครื่องแพงสุดตอนนี้
2 ล้าน 5 แต่เราเอฟไป 15 เครื่อ่ง
ใช่ใช 15 เครื่องอ่ะซื้อไป15 เครื่อง
ดีตรงที่กระชับเร็วค่ะกระชับเร็วต่างเร็วกว่าเอา Ultraformer T ก็คือ Ultraformer T เนี่ยจะกระชับทันทีหลังทำ 20% แต่เครื่องนี้ก็คือ up เป็น 30% แล้วก็ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ใช่ ใช่
หมอใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็ปกติเวลาที่อะไรอะส่งพลังงานสู่ชั้น SMAS อะ SMAS ก็คือเป็นชั้นที่เอาไว้แบบยกกระชับหน้าเดี๋ยวไว้วันหลังให้ทำคอนเทนต์ MPT กับ Ultraformer 3 ละกันแต่คือเล่าให้ฟังว่า
ยาว
มันก็จะมีการยกกระชับหน้าที่มันค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่า ใช้เวลาหมอใช้เวลาทำเร็วกว่า แล้วก็เห็นผลมากกว่า แต่ว่าตัว Ultraformer 3 มาของกังนัมคลินิกก็ยังมีอยู่ ก็คือแต่ว่าสาขาจะไม่ซ้ำกับ Ultraformer MPT เพราะว่าคนละกลุ่ม target ลูกค้ากัน เพราะราคามันต่างกัน หัว Ultraformer MPT อย่างเช่น handpiece ต่างๆอ่ะมันจะคนละตัวกับ Ultraformer 3 แล้วมันจะแพงกว่าต่อช็อต มันก็เลยทำให้ขายราคาเท่ากันไม่ได้
คือ MPT ตอนนี้คือฮิตมากนะคุณหมอคือเป็นกระแสมาก
ฮิตมากฮิตมากแต่3ก็ยังขายดี คือฮิตทั้งคู่เลย เพราะว่ามันคนละกลุ่มลูกค้ากันเลยใช
ก็กังนัมมีให้เลือกหมด
่ มีหมดค่ะ <laughs> กังนัมคลินิกมีหมดค่ะ
ก็ 2 ล้านก็ถูกไปสิคะ
2.5 ล้านประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าพอซื้อเยอะๆมันก็ถูกกว่าเนาะก็ต้องบอกตรงๆ อันนี้ก็ทางเป็นของเรจูรันนะคะ ก็คือเป็น product ที่ขายดีมากๆของอันนี้มาจาก SW Health ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ถามหน่อยว่ากังนัมคลินิกอะใช้เรจูรันนี่คือซื้อจาก SW Health โดยตรงหรือเปล่า ค่ะแล้วก็ซื้อเป็นออเดอร์ล็อตใหญ่มาก ก็คือเราแบบทำ special order สั่งมาจากเกาหลีเลยเนาะก็คือผ่านทาง SW Health นะคะ ไม่ใช่ของฮิวอะไรแต่อย่างใด เดี๋ยวให้ดู product ตัวสีขาวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเอาไว้ฉีดใต้ตาเออพี่จำได้ตัวเนี้ยจะแพงสุด ก็คือไอ้ตัวที่ดังสุดของเราก็คือจะเป็นตัวสีดำกล่องสีดำจะเป็นตัวแพงสุด
ตัวนี้จะเนื้อกลางๆ
แล้วก็ตัวเนี้ยจะแบบเป็น
เนื้อบางเบาเก็บใต้ตา
ใช่เนื้อมันจะเบาเขาก็จะฉีดเอาไว้ใต้ตา แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ดัง ๆ ที่ขายดีๆอาจจะเป็นตัวนี้ ไม่ใช่พูดถึงของกังนัมคลินิกนะหมายถึงว่าทั่วประเทศ เราก็เลยสต็อกตัวนี้ค่ะ
เลือกรีจูรันเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่ารีจูรันตอนนี้เป็นตัวดังที่แบบฉีดแล้วหน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีปกติจะต้องบินไปฉีดเกาหลีแต่ตอนนี้เข้าไทยแล้วก็คือจริงๆแล้วหายากมากไม่ใช่มีเงินก็อยากฉีดได้เป็นที่กังนัมคลินิกที่สต็อกของไว้เยอะ
ที่สนใจ
ใช่
จริงๆใช
ที่สต็อกของเยอะ แต่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนกับสต็อกของประเทศไทยนะก็คือบอกกับทาง
่
SW Health ซึ่งเป็น distributor อย่างเป็นทางการเจ้าเดียวของประเทศไทย ถ้าอันอื่นรับมาก็อาจจะเป็นของฮิลเราก็สั่งกับบริษัทโดยตรง แล้วก็คือด้วยความที่มันมีช่วงหนึ่งของมันขาดตลาดจริง ๆ ค่ะก็ขอโทษลูกค้าที่แบบว่าเฮ้ยซื้อคอร์สไว้แล้วมันไม่มีฉีดอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนคุยกับทางบริษัทเขาก็เลยบอกว่าโอเคกังนัมคลินิกก็จะต้องเปิดเป็น
ใช่
special order มาก็คือไม่รวมกับสต็อกเมืองไทย เราก็เลยเหมือนแบบเปิด special order มาแล้วเขาก็ส่งมาล็อตประมาณ 2,000 กล่องอะ
ก็คือไม่รวมกับใครเป็นของเราคนเดียว
ใช่ใช่ใช่ของเราคนเดียว อันนี้ก็คือของ Z-Wave Z-Lipo อ่ะจริงๆอ่ะคือเป็นของบริษัท Zimmer Zimmer ก็คือเป็นบริษัทของเยอรมัน ก็หลักๆอ่ะเขาก็จะมีหลักๆก็คือจะเป็นการแบบทำลายเซลล์ไขมันโดยอาศัยความเย็น ซึ่งทำให้ไขมันอ่ะมันตายเลย มันไม่เหมือนแบบฉีด mesofat นะที่มันไม่ได้ตายอ่ะมันยุบยุบบวมบวมยุบบวมบวมยุบบวมบวมอันนี้ก็คือหลักการก็คือทำให้เซลล์ไขมันตายเลย ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ได้เป็น product หลักของกังนัมคลินิกแต่ว่าเราอ่ะซื้อ สำหรับสาขาสีลมคอมเพล็กซ์เท่านั้น คือไม่ได้คือเนื่องจากเราไม่ได้มีห้องเยอะในการ spare แต่ละสาขาเราก็เลยไม่ได้ทำตัวเยอะ แต่ว่าในกลุ่มของสาขาสีลมคอมเพล็กซ์เนี่ยก็คือเราใช้เครื่องนี้เป็นตัว Z Wave Z Lipo ราคามิตรภาพน่ารัก
อ๋อนี่คือจะไม่เหมือน fat ใช่ไหมคุณหมอนี่คือทำรอบเดียวคือทำลายเลย
ใช่ เวลาฉีด
สลายทำลายใช่
fat อะต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันยังเป็นจุดที่ยังแบบไอ้นี่กันเพราะว่ามันลงแหละ คือถ้าฉีด mesofat ที่มันดีอะมันจะลงแต่มันก็จะขึ้นไวมาก เพราะว่ามันไม่ได้หลักการมันไม่ได้ทำให้ตัวเซลล์ไขมันมันตาย แต่ตัวพวกความเย็นใด ๆ เนี่ยมันทำให้เซลล์ไขมันอะตายได้
และราคาไม่ได้แพงด้วยใช่ไหม
ไม่แพงไม่แพงประมาณหนีบละ3,000นะประมาณเนี้ยค่ะ
ทำที่ไหนนะครับคุณหมอ
ของ สีลมคอมเพล็กซ์กังนัมคลินิกค่ะ แต่สาขาอื่นไม่มีแล้วก็ตอนนี้คิวเต็มแบบ เต็มแบบเต็มทั้งวันเต็มเต็มมากของสีลมคอมเพล็กซ์อะเลยไม่ค่อยได้ออก ยังไม่ค่อยได้โปรโมทเพราะว่ามีอยู่สาขาเดียว ใช่ ค่ะ
เครื่องนี้กี่ล้าน
จำไม่ได้หลายล้านอยู่เหมือนกันเท่าไหร่อ่ะ ประมาณเท่าไหร่นะคะถามเท่าไหร่นะคะ3 ล้านบาท เออหมอจำไม่ได้จริงๆ
รวมวันนี้คือซีซื้อไปคือร้อยจะ100 ล้านแล้ว
ใช่ ของเมืองไทยหมอซื้อก็ของเลเซอร์เมด ใช่เป็นเลเซอร์เมดอ้าวเออเลเซอร์เมด <laughs> เมื่อวานเพิ่งเจอคุณปูเออเมื่อวานเพิ่งเจอคุณปูแต่ว่าไม่เห็น Discovery กับไอ้นี่เลยไปจัดที่ไหนไหม
อ๋อ อันนี้จะเป็นบูธของ Zimmer ครับของ Discovery ไม่ได้ออก
อ๋อค่ะ ก็คือจะเป็นบริษัท distributor อย่างถูกต้องอ่ะถามหน่อย กังนัมคลินิกซื้อซิมเมอร์กับที่นี้จริงๆไหมเลเซอร์เมดจริงไหมค่ะ
ไม่ใช่เครื่องเก๋ปลอม
ไม่ใช่เครื่องปลอม
เครื่องแท้จากเยอรมันเลย
เออยืนยัน confirm แล้วก็เลเซอร์เมดจริงๆ ที่เราดังอะค่ะ ก็คือ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์ขนที่ดังทุกสาขาประเทศไทยก็คือนำเข้าโดยเลเซอร์เมดเจ้าของบริษัทเลเซอร์เมดอะคุณปูอะ <laughs> คือเขาแบบรู้จักกับหมอสนิทกันมาตั้งแต่หมอยังจนๆหนึ่งสาขาจนแบบว่ามีหลาย ๆ สาขาเครื่องเขาก็ดังไปด้วยคลินิกเราก็ดังไปด้วยรวยไปพร้อม ๆ กันอะไรอย่างนี้
ขนของที่คลินิกอะครับจะใช้เครื่องพ่นลมเย็นของซิมเมอร์
ค่ะ ใช่เออ
ก็จะเป็นตัวไคโอซิตัว
พ่อลม อ่ะเดี๋ยวคนจะงงนึกว่าฉันใช้เครื่องลมเย็นเป็นเป่าพัดลมแอร์ตามงานวัด <laughs> เครื่องพัดลมเย็นของซิมเมอร์เครื่องเท่าไหร่คะ
เครื่องตอนนี้500,000
แค่พ่นลมเย็นอยู่แล้ว500,000กว่าบาทเธอคิดดู
ไม่ใช่พ่นลมเย็นไก่กา
ไม่ใช่พ่นลมเย็นตามงานวัด คือหลายคนอะหมอเห็นเอาพัดลมที่มันแบบ199มานั่งเป่า ประมาณนั้นใช่ใช่คือจริงๆมันได้แหละแต่ว่า feeling ของลูกค้ามันไม่ได้ เพราะว่าเวลาที่ความแรงกับความเย็นมันประมาณนึงอะค่ะ ลูกค้าจะไม่ burn แล้วมันจะไม่เจ็บ อ๋อเพิ่งรู้ว่าลมเย็นเป็นของอันนี้เพราะเขาบอกว่าเป็นของเยอรมัน แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของซิมเมอร์
ซิมเมอร์เลย
ถ้าเครื่องลมเย็นของซิมเมอร์หมอมีทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบูธของนาโบตะนะคะ
Original Brand
อืม ใช่ คุณนายอ่ะก็คือเป็นผู้แทนของแดบุงที่ของประเทศไทยอ่ะที่ดูแล กังนัมคลินิกทุกสาขานะคะ ขอถามหน่อยว่ากังนัมคลินิกเนี่ยขายนาโบตะถูกๆอย่างเงี้ยของแท้หรือว่าฮิ้วคะ
ของแท้แน่นอน100%ค่ะ
ไม่ได้ย้อมแมวเอาชื่อมาแล้วก็แบบ
ไม่มีการย้อมแมวใดๆค่ะสั่งเยอะด้วยค่ะซื้อตรงเลยแล้วก็
ใช่
สั่งตลอดค่ะแล้วก็เยอะด้วย
ใช่แล้วก็คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่า botox อะค่ะบางคนน่ะคือขายถูกเกินไปเนาะใดๆอะก็คือบางคนน่ะซื้อกับบริษัท10ขวด20ขวดก็มีแต่ว่าเวลาที่เอามาขายอะก็คือเอาบางอย่างมาปน
ใช่
ก็มีคิดของกังนัมเท่าที่คุณไออะดูแลมาทั้ง29สาขาปีนี้เป็น35สาขาเนี้ยมีอะไรแบบนี้บ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะใช้ของแท้แล้วก็ผสมยาต่อหน้าลูกค้าแล้วก็ให้ขวดให้กล่องอะค่ะกลับไปทุกเคสเลยค่ะ
ใช่
ใช่แล้วคือจริงๆนาโบตะก็มีงานรับรางวัลเนาะของปีนี้ของกังนัมคลินิกได้
เป็น tier หนึ่งอันดับที่หนึ่งของประเทศค่ะ
ก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจเนาะใน product จริงๆวันนี้เราพามาดูเครื่องต่างๆแต่ว่าบังเอิญว่าเจอ partner ก็เลย partner ของคุณนายนี่เขาก็น่ารักมากคือนอกจาก ดูแลเรานี่ก็คือเข้าไปให้ความรู้ในแต่ละสาขาเพื่อให้เซลล์ของเราแล้วก็แพทย์ของเราอ่ะมีความรู้ในการแนะนำลูกค้าด้วยขอบคุณนะคะเดี๋ยวพาไปดูบูธต่อไป คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่างานแบบนี้มันไม่ใช่ทำให้คนไทยอย่างเดียวมันทำให้ทั่วโลกด้วยหมอบอกตรงๆว่าอย่างสมัยก่อนนะตอนที่ย้อนไป10กว่าปีที่แล้วอะค่ะคืองานอย่างเงี้ยมันไม่มีในเมืองไทยหมออยากรู้ว่าเมืองนอกมันดังอะไรหมอบินไปเกาหลีแล้วก็ไปงานเอ็กซ์โปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเดินตามบูธต่างๆว่า คลินิกที่เกาหลีอะเขาใช้ product อะไรแล้วเราก็จะได้อัปเดต คือแต่ว่าพอดีว่าตอนนี้ก็โชคดีถ้าสังเกตอ่ะเนี่ยเดินเดินไปเห็นมาว่ามันจะมีไม่ใช่คนไทยค่อนข้างเยอะ
ใช่
ก็คืออย่างแบบว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่าบางคนแบบเฮ้ยจะต้องบินไปฉีดเกาหลีเกาหลีอย่างเงี้ยคือ บางอย่างเกาหลีก็ดีกว่านะคะแต่ว่าในเรื่องของงานฉีดหมอมองว่าเมืองไทยกับเขาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยต่างกันแล้วเพราะ product มันเริ่มเหมือนกันแล้วเหมือนกันจริงๆก็เลยแบบว่ามันก็เลยเหมือนตลาดความงามของเราอะเติบโตกันมากขึ้นมากก็เลยทำให้แบบ เทคโนโลยีต่างๆแม้กระทั่งงาน AMCAS ของ International ก็เลือกเมืองไทยมาเป็นที่สถานที่จัดงาน
ใช่
ให้อย่างเช่นแบบประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้านพม่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาก็เริ่มจะมีหมอความงามเกิดขึ้นอ่ะเขาก็จะบินมาดูบูธที่เมืองไทย
ใช่
แล้วเอาของไปขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ก็คือของเราอ่ะที่จะใช้ของเจ้านี้นะที่กำลังจะมา ก็คือ ASCII หรือว่า Excobio เนาะก็คือ Exosome จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะคะแต่ว่าหมออ่ะที่สั่งเข้ามาก็คือหมอสั่งเข้าของตัว ASCII ก็คือของ Excobio เพราะว่าจริงๆในระดับ international อ่ะก็คือในระดับแบบนานาชาติค่ะตัว Exosome อ่ะมันมีค่อนข้างหลายบริษัทแล้วก็มีของหลายผู้ผลิตแต่ว่าตัวของ Excobio เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดังที่สุดหมอก็เลยเลือกของผลิตภัณฑ์ตัว
ใช่
ASCII นี้
ค่ะสำหรับแอเซ่นะคะอันนี้เป็น exosome สำหรับผิว
อ๋อพี่อ่านว่า ASCII ตลอด ASCII
มันก็ ช่วยกระชับรูขุมขนกระตุ้นคอลลาเจน
ASCII
type 1และ type 3แล้วก็ช่วยเรื่อง wound healing ด้วยค่ะ โดยรวมเนี่ยก็คือช่วยหลายเรื่องเลยครบองค์รวมครบองค์ประกอบเลยค่ะคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเวชศาสตร์ชะลอวัยใช่ไหม
แล้วก็เราก็จะมีแอ
อย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะ เป็นพวกแบบชะลอวัยค่ะ
คือของ Exosome ของกังนัมคลินิกอะ บอกว่า Exosome หนึ่งครั้งอะคือให้ทั้งกล่องนะแล้วหนึ่งกล่องอะมี2ขวดก็คือให้
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่เลยไม่ใช่แบบว่าแบบแบ่งกันทีละขวดทีละขวดไม่ใช่ก็คือให้ทั้งเซตเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขายแพงมากเลยข้างนอก
ใช่ของ
เกือบจะ 20,000 แล้ว
ที่อื่นขายแพงมากของเราไม่แพง <laughs> ของเราขายไม่แพง
รอติดตามได้
ใช่รอติดตามในเดือนนี้ราคาต่ำกว่าหมื่นแน่นอน
<chuckles>
<laughs> ทั้งเซต ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
บูธของ Pico นะคะก็คือ
ที่ทุกคนเถียงกันเนาะคุณหมอ
ใช่คนเถียงกันเพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสบอกว่า แบบเหมือนหลายๆที่อะค่ะเขาก็ลงเครื่อง Pico ดีๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีแบบมันอาจจะไม่ได้แพงเท่า Picoway หรือว่าอะไรแล้วก็คือเขาก็เถียงกันว่าแบบว่า แบบถ้าเกิดเราเจอ Pico ราคาถูกอะให้ติดต่างเสมือนไปก่อนว่าน่าจะเป็นเครื่องเก๊เครื่องปลอมเครื่องของจีน
แต่ของเราไม่เก๋
ใช่ก็เลยพามาแบบ
และถูก <chuckles>
ของเราไม่ใช่และถูกใช่และทำโดยแพทย์
และถูก
เอางี้นะไม่เก๋แต่ราคาเหมือนเก๋
<laughs> ใช่ราคาเหมือนเก๊คือบางคนนะอย่างเช่นแบบอย่างเช่นสมมติว่าถูกไปอ่ะหนึ่งเราก็จะคิดถึงได้ซึ่งดีนะควรจะต้องดูอย่างแรกใช้เครื่องปลอมหรือเปล่าอย่างเช่นเครื่องของจีนเครื่องของอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้มีมาตรฐานรองรับหรือว่าอย่างที่สองหมออาจจะไม่ได้เป็นคนทำหน้าให้หรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าหมอต้องประเมินหน้าลูกค้าก่อนว่าหน้าบางหน้าหนาอะไรยังไงต้องปรับพลังงานเองใช่จะไม่มีแบบพลังงานมาตรฐานทุกคนใช้เท่านี้ไม่หมอจะเป็นคนพิจารณาเองว่าแบบ
อืม เป็นเคส by เคสไปเนาะ
ใช่ case by case ค่ะ
เป็นเครื่องไหนครับคุณหมอที่บอกว่าเครื่องจริงเครื่องยังไงอะ
ตอนนี้เลย13ล้านบาทขอถามหน่อยว่าอ่ะคุณฟอสถามเลย
คุณพี่จริงไหมที่เขาบอกกังนัมคลินิกเนี่ยใช้เครื่องเก๋ไม่ใช่เครื่องจากบริษัทหรอมันคือเรื่องจริงไหม
ไม่จริงค่ะ PicoWay ก็คือเป็นแบบเครื่องจริงที่ซื้อจากบริษัทโดยตรงเลยค่ะ
ไหนคุณ เครื่องละเท่าไหร่ครับคุณพี่เนี่ย
13 ล้าน
ตอนเนี้ย 13 ล้านค่ะ
13 ล้านเราจัดไปกี่เครื่องครับคุณหมอ
ตอนนี้กังนัมคลินิกสั่งไปทั้งหมด10เครื่องแล้ว
ใช่
10เครื่องหรอ
คุณแบงก์ก็คือรวยไปเลย
130 <chuckles>
เครื่องดีค่ะเครื่องดีคุณหมอก็รวยไปด้วยค่ะ
ก็คือจริงๆเพราะว่าลูกค้าพอทำไปแล้วก็คือกลับมา repeat ซ้ำเนาะ
ใช่
อืม
ค่ะเป็นเครื่องที่ไหน
ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อซ้ำทั้งนั้นเลยใช่ค่ะ
ซื้อซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่
downtime น้อย complication ต่ำค่ะ
ถามหน่อยว่าในตลาดเนี้ยมันมี Pico เครื่องปลอมเยอะไหม
มีเยอะพอสมควรค่ะ
อืม
ถ้าที่ไหนแบบไม่ได้โชว์เครื่องจริงจัง ก็คือที่นั่นอ่ะคืออาจจะไม่ใช่เครื่องแท้ก็ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณมีเครื่องแท้คุณก็ต้องกล้าโชว์เครื่อง
เรากล้าโชว์อยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม
กล้าโชว์อยู่แล้วนี่กล้าพามาหาบริษัทเลยว่าแบบซื้อจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้คือมาถามที่บริษัทเลยว่าเราซื้อจริง
ใช่ของ Candela ก็คือซื้อจริงๆไม่ใช่หน้ามาใดๆก็คือเดินมาบูธเลยแล้วก็จริงๆวันนี้ที่มานี่ก็คือเป็นโควต้าของ Candela เป็นคนให้เราเข้ามาประชุม
ใช่ ให้เราได้มาเรียนใช่ค่ะ
อืม ค่ะแล้ววันนี้นะคะหมอก็กับหมอปริมก็คือได้พามางาน AMCAS ก็คืองานความงามที่ใหญ่ที่สุดในระดับเอเชียนะคะที่เราจะจัดขึ้นปีหนึ่งในเมืองไทยหนึ่งครั้งโดยประเทศไทยได้รับเลือกแต่ว่าประเทศอื่นก็คืออาจจะไม่ได้มีงานนี้
เอเชีย อัดแน่นมากเรียนตั้งแต่8 โมงจนถึง6 โมงเย็นค่ะวันนี้
และ 3 วันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ 3 วันใช่ค่ะ
เรียนเยอะมาก ใช
แล้วก็นี้
่จริงๆความงามเป็นอะไรที่เนื้อหาค่อนข้างมากนะคะไม่สามารถที่จะเรียนฉับฉวยเรียนแบบ 3-4 วัน 2 วันแล้วก็เอามาใช้กับหน้าลูกค้าได้จริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่ามันอาจจะทำงานที่กังนัมคลินิกไม่ได้เพราะ product มันเยอะเกินผู้สื่อข่าวมาแล้ว
ก็วันนี้ผู้สื่อข่าวตาสว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแก้ข่าวสำหรับข่าวลือที่ว่าคลินิกชื่อดังชื่อย่อตัว G
ที่สาขาเยอะ
ก็เฉลยเลยว่ากังนัมคลินิกและการทำนี้กับคุณหมอแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอพามาดูแล้วค่ะว่าเราใช้เครื่อง Pico แท้ Pico จริงนะคะ ทุกคนแล้วก็การันตีเลยเรามาอยู่หน้าบริษัทที่จัดจำหน่ายที่ไทยโดยเฉพาะใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ถ้าเราแบบว่าซื้อของเขาเครื่องนึงแต่ว่า
Exclusive
ๆเราคงไม่มายืนตรงนี้
โผล่มี 10 สาขา <laughs> คงแบบซื้อ1เครื่องย้อมแมวสัก9เครื่องเราคงไม่เดินมาตรงนี้
ใช่เพราะเมื่อกี้เราก็ได้มีการพูดต่อหน้าเขาไปเลยเนาะเรานำเข้ากี่เครื่องแล้วเขาก็รับรองให้เราแล้วว่าที่กังนัมเนี่ยใช้เครื่องแท้จริง
ใช่
ๆ นะคะทุกคน
ใช่แล้วก็รอเดี๋ยวพอล็อตเนี้ยค่ะที่ส่งมอบอีก5เครื่องคือจะรวมเป็น10เครื่องทั่วประเทศไทยแล้วก็เดี๋ยวพอผ่อนหมดหมอก็จะซื้อล็อตถัดไปเหมือนกันอันอื่นอ่ะจ่ายสด13ล้านซื้อที10เครื่อง130ล้านอ่ะไม่จ่ายสด <laughs> ไม่สามารถจริงๆ
ค่ะสำหรับข่าวลือที่ว่าคลินิกชื่อดังตัวย่อตัว G ใช้เครื่อง Picoway ปลอม Picoway เก๋วันนี้ข่าวลือนั้นไม่เป็นจริงค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปใช้บริการ Picoway ได้ที่กังนัมคลินิกเลยค่ะทุกคน
ราคาทดลองครั้งแรกเท่าไหร่คะ
999
ช็อกมาก
999 ค่ะ
เฉพาะ 1ครั้งแรก1คนต่อ1สิทธิ์นะคะที่ไม่เคยใช้สิทธิ์นี้มาก่อน
<chuckles>
ทุกคนอย่าลืมเข้าไปใช้สิทธิ์นะคะ เพราะมันรสมันจึ้งมันปังจริง ๆ ค่
ใช
แล้วถ้าเกิดดีค่
ะ
่
อยมาก็ได้ค่อยกลับมาซ้ำเป็น Pico เดียวที่หน้าไม่แหกแล้วก็เห็นผ
ใช
ลห่น้าไม่แหกไม่มี downtime
ใช่ ติดใจแน่นอน
มันปังเกินเนาะแล้วก็เราทำได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ไหมคุณหมอ
ใช่ ใช่ต้องมาเจอกันแล้วค่ะต้องมาเจอกันหน่อย <chuckles>
ก็ใครอยากทำกับหมอปิมก็คือดูตารางแพทย์แล้วก็ไปทำกับหมอปิมได้
ใช่
ใช
เลย
วางแผนได้
่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะกังนัมนิวขอลาไปก่อน รายการต่อไปเราจะไปสืบค้นความจริงที่ไหน หรือเราจะสืบค้นความจริงเรื่องอะไร เดี๋ยวติดตามในช่วงหน้ากันเลยค่ะคุณหมอฝาก
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็กดฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะกังนัมคลินิกค่ะ
โอเค
บ๊ายบายจึ้ง